กราบสวัสดีครับ อ่ะ มาตามสัญญา สั่งกรอบ Aluminium ไป สั่งกรอบ Aluminium ไปของ Zenfone Selfie มันมาก่อนประมาณสองอาทิตย์เว้ย โอ้แบบ เฮ้ย มาแล้วเหรอวะ แม่งบอกของนำเข้า ไปจ่าหน้าซองแม่ง ที เอช ลงท้ายด้วย ที เอช ร้านแม่งอยู่ประเทศไทย อืม แบบ แล้วมึงจะบอกของนำเข้าทำไมวะ แถมได้ช้ากว่าปกติด้วย อันนั้นไม่เป็นไร ไม่ใช่ของนำเข้าไม่เป็นไร เราไม่ซีเรียส แต่เปิดมา Aluminium จริง แต่ Aluminium แค่ขอบ ส่วนไอ้นี่ ไอ้ตัวผัง ไอ้ตัวแผ่นหลังของมันแม่งเป็นพลาสติกเว้ย แล้วราคาแม่งสามร้อยยี่สิบห้า มัน คือมันไม่ควรเกินร้อยห้าสิบอะ คือดูสภาพแล้วไม่ควรเกินร้อยห้าสิบอะ แต่มันสวยนะ มันสวยก็จริง แต่มันไม่ใช่ Aluminium ทั้ง ทั้งตัว อืม เซ็งเลย อ่ะ ไหนๆซื้อแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใส่โชว์ดีกว่า อ่ะ ไปดูกันเลย อ่ะ มาทำความสะอาดก่อน รอยมือแบบอลังมาก โอเค ไอ้สีดำกับสี ไอ้มันเป็น silver อันนี้มันสีดำ อันนี้ silver มันไม่ค่อยสวยอะ ผลสุดท้ายสีฟ้าสวยสุด ตอนแรกเลือกซื้อสีดำมา แต่เอ๊ะ เออว่ะ ถ้ามันเป็น Aluminium ทั้งอันน่ะ มันน่าจะสวยนะ แต่พอแม่งเป็นพลาสติกเท่านั้นน่ะ แม่งเลยไม่ค่อยสวยเลย โอเค งั้นเอาเป็นสีฟ้า ชอบสีฟ้าสุดละ เนี่ย ตูดมันอยู่นี้ให้แกะออก อ่ะ ให้ ไม่ใช่แกะออก ให้เลื่อนออก มึงเอ้ย หักขึ้นมานี่เพลินน่ะ สามร้อยห้าสิบ อย่างบอบบางอ่ะ พลาสติกอ่ะ ออกสิ ออกสิ ไม่ออกเว้ย ออกสิ ออกสิ อ่า ออกแล้ว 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 อืม เป็นรอยไหมเนี่ย เซ็งเลย อ่า ใส่ไป ต้องใส่ตั้งแต่ ต้องใส่ตรงตูดนะ ข้างบนมันจะเป็นขอบ ข้างหน้าจะเป็นขอบกันหลุด โอ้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 อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย โห แม่งแน่นว่ะ หุย เสียเป็นรอยมากเลยอะ อ่า ได้แล้ว ต้องใส่ตรงหัวก่อน ใส่ตรงด้านบนก่อน ถึงจะใส่สบาย โอ้ สวยนะ โอเค อ่า ได้เวลาลอกออก เนี่ยจะมี จะมีพลาสติกนะ เนี่ย อ่ะ ลอกมาละ อุ้ย สวยนะ มันสวยอ่ะ คือ โอ้โห มันหูย ลอกพลาสติกออกแล้วยังสวยอ่ะ แต่เสียดายแม่ง ไม่เป็น Aluminium เสียดายมากเลย โอ้โห อืม ชอบสีฟ้า เป็นคนสดใสร่าเริงจุงเบยอะไรเงี้ย โอเค จบการ จบการอะไรอ่ะ วันหลังซื้อของออนไลน์ มึงต้องดูให้ดีๆ ซื้อของออนไลน์แม่งอันตรายมาก คือเราไม่เห็นของไง ไปหาซื้อที่มันเห็นภาพดีกว่า หรือว่าเราไม่ได้อ่านรายละเอียดวะ ว่ากรอบมันเป็นขอบแค่ Aluminium แต่ว่าข้างหลังเป็นพลาสติก แต่มันก็สวยนะ โอเค ชอบเลย ถูกใจเลยอะ จัดว่าโดนเลย แต่ก็ระวังกันไว้ซื้อของออนไลน์ ถ้าไม่เห็นของจริง หรือต้องอ่านคอมเมนต์ดีๆ ไม่งั้น รับของมามีเงิร์ฟแน่ โอเคครับ จบการรีวิวแกะกรอบ Aluminium เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ